มาเกียงหนึ่งเรื่องที่จะเอามาฝากนะฮะอย่าให้ขายหน้านะ
ครับผม
เรื่องนี้เนี่ยไปฟังใครเล่ามาฮะ
เพื่อนครับ
เพื่อนไปเจอที่ไหนมา
เพื่อนเจอที่ พัทยาครับ
นะฮะเป็นสถานที่คือ
เป็นริมทะเลเลย
ริมทะเล
ครับ
นะครับผมมีชื่อเรื่องไหมฮะ
ชื่อเรื่อง หมดอายุไขครับ
หมดอายุไขนะครับอ่ะเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นไงไหนลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิครับ
คือผมเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วครับ
อือฮึ
เพื่อนผม อยู่ ที่โรงเรียนประจำ
อือฮึ
ตอนนั้นเป็นช่วงสอบปลายภาคอะครับ
ครับ
ด้วยเป็นโรงเรียนประจำพอสอบไปภาค <coughs> เสร็จก็จะได้กลับบ้านกัน
อืม
ทีนี้พอสอบเสร็จเพื่อนในกลุ่มของเพื่อนผมชื่อ A ได้ไหมพี่
ได้ครับผม
ผม ชื่อ A
อืม
เพื่อนของ A อะครับในกลุ่มจะมีประมาณ7 คน
อือฮึ
เพื่อนในกลุ่ม7 คนก็ ไม่ใช่ A นะครับจะเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
ชวนไปกินวันเกิดที่พัทยากัน
ครับ
ทั้ง7 คนก็ไปกินวันเกิดกันที่พัทยาครับ
อือฮึ
ทีนี้ก็กินกันถึงประมาณเที่ยงคืน ร้านปิด
อืม
ต่าง7 คนเนี่ยแยกย้ายกันกลับ
ครับ
แต่เพื่อนผมที่ชื่อ A เนี่ย
อือฮึ
อยากอยู่เที่ยวที่พัทยาต่อ
อืม
ก็เลยชวนเพื่อนสนิทอีกคนชื่อบี
ครับ
ในกลุ่ม7 คนเนี่ยนะครับบอกว่า
อือฮึ
อยู่พัทยาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้านที่ระยองพร้อมกัน
อือฮึ
ครับ เพื่อนอีกคนก็โอเค ทีนี้ทั้งสองคนก็เดินหาที่พักกันนะครับพี่
อือฮึ
ไปถามสองสามที่เต็มหมดเลย
อืม
และระหว่างที่กำลังเดินหาต่อเพื่อนที่ชื่อเอ ปวดฉี่ครับ
ครับ
เพื่อนก็เลยวิ่งไปฉี่ที่ริมชายหาด
อือฮึ
หมายฉี่ลงทะเลนะครับ
อืมอืม
แล้วนี้เพื่อนที่ชื่อเอก็เลยบอกว่าเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
จ้างวินดีกว่าให้วินพาไปหาที่พัก
อืม อือฮึ
ทีนี้วินก็เลยขับพาไปที่พักที่หนึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น
ครับ
ข้างล่างก็มีเคาน์เตอร์อยู่เป็นป้าแก่ๆก็เขาบอกโอเคมีห้องก็ได้ห้องก็ขึ้นไปเก็บของอะไร
อือฮึ
แล้วเอเนี่ยก็ชวนบีบอกว่าเดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินกัน
ครับ
บีก็บอกโอเคแต่ปวดท้องขอเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
ต้องบอกก่อนว่าห้องเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บขวามือจะเป็นเตียงครับพี่
อือฮึ
แล้วซ้ายก็ปลายเตียงก็จะเป็นทีวีกระจกด้านข้างมีกระจก
อืมอืม ครับ
แล้วก็สุดเป็นห้องน้ำไม่มีหน้าต่างไม่มีระเบียง
อือฮึ อืมอืม
ระหว่างที่เอนั่งรอบีเข้าห้องน้ำ
อือฮึ
ก็นั่งอยู่ปลายเตียงดูทีวี
อืม
แวบหนึ่งหันไปมองกระจกอะครับ เห็นเป็นผู้หญิงนั่งอยู่ข้าง
เห็นผู้หญิงเหรอโอ้
ๆครับผม เราแต่แวบหนึ่งนะครับเป็นแค่พริบตาเดียวเพื่อนผมก็ที่ชื่อเอก็คงคิดว่าตาฝาดเพราะว่าก็เหมือนดื่มอะไรมาด้วย
อืม อืม อืมอืม
เห็นก็ไม่ได้อะไร
ครับ
ก็ออกลงไปหาอะไรกินกัน
อืม
ทีนี้เออึดอัดครับก็เลยแบบคุยกับบีว่าเมื่อกี้เจอเหตุการณ์งี้ๆมานะ
ครับ
บีก็บอกรู้สึกไม่ดีเหมือนกัน
อืม
งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าไหมแบบมันเริ่มไม่สนุกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ทั้งคู่ว่าโอเคกลับบ้านเดี๋ยวกลับไปที่พักก่อนเก็บของแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
ครับ
ทั้งคู่ก็กลับไปเก็บของอะไรเรียบร้อยลงมาเช็คเอาท์ครับ
อืม อืม
ป้าก็บอกว่าจะไม่ได้มัดจำคืนนะ
อืม
ทั้งคู่ก็โอเคไงผมขอออก
อืม
ไม่เอาก็ได้
อืม
แต่ป้าบอกว่าแล้วกุญแจต้องคืนกุญแจด้วย
ครับ
ทั้งคู่ก็ลืมกุญแจไว้บนห้อง
อืม
เพื่อนผมก็พยายามต่อรองทุกอย่างจะไม่กลับขึ้นไปแล้วแต่ป้าก็บอกไม่ได้แล้วเอากุญแจมาคืนอะไร
อืม อืม
ทั้งสองคนก็เดินกลับขึ้นไปครับ
ครับ
พอไปถึงห้องปุ๊บก็เปิดประตูเข้าไป
อืม
เปิดไฟ
อืม
ช่วงที่มันเปิดไฟมันจะมีไฟกระพริบอะครับพี่
ไฟกระพริบ
ปึ๊บปึ๊บ
ปุ๊บ
ปึ๊บครับ
เออ
เห็นผู้หญิงคนเดิม
อ๋อ
ยืนอยู่บนเตียง
จริงเหรอโอ
ครับผม
้
แล้วพอแบบ ปึ๊บปุ๊บแล้วแบบก็วิ่งทั้งคู่เลยครับทีนี้ก็วิ่งลงมาออกไป
อ๋อ
แบบไม่เอาอะไรแล้วกุญแจป้าเปอร์ไม่สน
ครับ
ทีนี้เพื่อนผมก็เลยวิ่งไป
อืม
เจอแท็กซี่ก็ เหมาแท็กซี่เลยว่าพี่ขับกลับระยองเท่าไหร่ก็ได้อะไร
อืม อืมอืม
รถก็ พอถึงระยองก็แยกย้ายกันกลับบ้านไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ครับ
พอตอนเช้าเอก็ไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง
อ๋อ
พ่อแม่ก็ยังแบบเมาลูก
อืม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 
ไม่เชื่อเงี้ยครับ แต่ลูกไม่สบายใจก็เลยพาเอเนี่ยไปรดน้ำมนต์
ครับ
เอก็คิดว่าสบายใจแล้วเดี๋ยวกลับไป
อืม
ใช้เอก็เหมือนกลับมาบ้านก็ใช้ชีวิตปกติออกไปเที่ยวเล่นหาเพื่อน
อืม อืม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 
พอตอนทุ่มสองทุ่มครับเขาก็กลับมาบ้าน
อืม ครับ
เขาเข้าไปอาบน้ำ
อืม
ห้องน้ำของเอบ้านเอจะเป็นแบบตักอาบครับพี่
อืม
ตอนที่เขาตักอาบ เขาก้มลงไปเงาในน้ำไม่ใช่เงาเขา
ครับ เป็นเงาใครอ่ะ
เป็นเงาของผู้หญิงคนนั้น
อุ้ยจริงเหรอไอ้เกียงขนลุกว่ะเฮ้ย
เขา ผู้หญิงคนนั้น เห็นในเงาปุ๊บเพื่อนก็หลับตาแล้วก็รีบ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 ลาด
อืม อืม
พอล้างตัวเสร็จเพื่อนหันออกมาเปิดประตูออกไปจะเป็นมูลี่ก่อนนะครับพี่
อ๋อ
พอเห็นมูลี่ปุ๊บ ก็เป็นผู้หญิงชุดดำตัดไปอีกที
เป็นผู้หญิงชุดดำคนเดิมกับที่เห็นเนี่ยจริงเหรอ
ครับ เพื่อนก็ ข้างหลังก็เป็นที่ตักเมื่อกี้ข้างหน้าก็ตัดอีกเพื่อนก็แบบ
เออ เออ
หลับตากั้นใจวิ่งออกไปแล้วแบบหันซ้ายหันขวาก็ไม่มีใครครับพี่
ครับ
เจออยู่อย่างนี้ประมาณ1 เดือนครับ
หนึ่งเดือนตลอดเวลาทั้งที่ไปรดน้ำมนต์ไปทำมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วยังไงคือหนึ่งเดือนระหว่างที่หนึ่งเดือนมันต้องแบบเฮ้ยมันเจอแล้วมันจะต้องหลอนไปตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
ได้คุยกับคนที่บ้านไหมคุยกับพ่อกับแม่ไหมว่าเฮ้ยเนี่ยยังคงเจออยู่เลยมันไม่สบายใจอ่ะได้มีการกลับไปรดน้ำมนต์หาพระหรืออะไรเหมือนเดิมปะ
แม่เขาไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อเลยเหรอคิดว่าลูกตัวเองหลอนไปเอง
ครับผม
อ๋อ
ที่แล้วอีกช่วงหนึ่งแม่เขาเนี่ยไปหาหมอดูที่หนึ่ง
อืม อืม
ไปปรึกษาว่าจะทำธุรกิจอะไรช่วงนี้อะไรอย่างนี้ดีไหม
ครับ
ก็ปรึกษาเรียบร้อยกำลังจะกลับหมอดูทักว่า
อืม อืม อืม
ลูกชายหมดอายุไขนะ
อืมถ้า
ลูกชายหมดอายุไขนี่ ว่างๆก็พามาหาหน่อย
อ๋อ
ทีนี้ด้วยแม่ดูประจำแม่ก็จะแบบเรื่องที่ลูกเล่ามาตลอด1 เดือนหมอดูทักมัน
อืมอืม
ทำให้แม่เป็นห่วงเริ่มเชื่อครับ
ครับ
พออีกวันหนึ่งเขาก็แม่ก็เลยพาเพื่อนผมเนี่ยไปหาหมอดู
อืมอืม
หมอดูก็บอกว่าเราอ่ะหมดอายุไขนะไปทำอะไรมา
อืม
2-3 วันมานี้
ครับ
เพื่อนผมก็เล่าให้ฟัง เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ ในชาตินี้อาจจะไม่ได้รู้จักกันแต่ในชาติก่อนหน้านั้นอ่ะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมา
อืม อืม
และตอนนี้เพื่อนผมไปฉี่ลงทะเลอ่ะและด้วย
ครับ
เขาตายบริเวณนั้นนะครับ
เหรอ
ครับแล้วเหมือน ดวงตกพอดีหมดอายุไขพอดีเขาเลยเข้ามาได้
อืม
เพื่อนผมก็เลยถามกันไปว่าเอาแล้ว เขาเข้าบ้านผมได้ยังไงบ้านผมมีเจ้าที่นะมีอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
หมอดูก็ตอบกลับไปว่าที่ปวดคออยู่ไม่สงสัยเหรอว่าทำไมถึงปวดคอ เพื่อนผมก็บอกว่า ใช่ปวดอยู่นะหมอดูบอกเขาขี่คอเข้าบ้านมาตั้งแต่วันนั้นแล้ว และด้วยเขาอยู่ในร่างกายของเรา เจ้าที่ก็เลยห้ามให้เขาไม่นี่ไม่ได้ครับ
เหรอ เดี๋ยวอย่างกับชัตเตอร์เลยนะอย่างเงี้ย
แล้วหมอดูบอกว่าเขาอะกินเรามากินเราไปเยอะแล้วนะ
เออ เหรอ
ให้ไปทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายครับเอง
ครับ
เพื่อนผมก็ไปทำบังสกุลเป็นบัง สกุลตาย
อืม
นอนในโลงศพ
อืม
ไม่หายก็ยังเจออยู่
ก็ยังเจออยู่
แล้วก็ไปทำเขาแนะนำให้ไปทำกาลอ กอลอ กาลอ
ที่เราถามมาในกลุ่มนะ
ที่ผมถามมาวันนั้นนะครับพี่
เออมันคืออะไรอ่ะ
เป็นผมไปหามาเหมือนเป็นแบบปัดนะครับ
ปัดรังควานออก
ใช่ครับ
อืม
ก็ทำแล้วเขาแนะนำว่าตอนเที่ยงคืนให้เอาไปวางไว้ที่ทางสามแพร่ง
อืม
ทีนี้เพื่อนผมก็กลัวแม่ก็กลัวพ่อเขาเลยอาสาว่าเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะเป็นคนเอาไปวางเอง
อืม ครับ
พอคืนนั้น
อืม
พ่อเขาตื่นมาตอนเที่ยงคืนครับ
อืม
แต่พอพ่อเขาลืมตาขึ้นมา
อืม
คนที่นอนข้างเป็นเพื่อนผม
อืม
แต่พอพ่อลืมตาขึ้นมา เห็นเป็นผู้หญิงหน้าม้าใส่ชุดนอนสีดำ ครับพี่
จริงเหรอ
แล้วพ่อเขาก็เลยแบบกระโดดไปเปิดไฟแล้วแบบใครว่าใครว่าอันนี้
อืมอืมอืม
แม่เพื่อนผมก็ตื่นมาบอกอะไรอะไรบอกเมื่อกี้อย่างนี้อย่างนี้เพื่อนผมก็บอกใช่เลย
อืม
ทีนี้พ่อเขาก็เชื่อแล้วทีแรกพ่อเขาก็ไม่เชื่อเหมือนกันพ่อเขารีบเอา กาหลอไปทางสามแพร่งครับ
อ่าฮะ อืม
แล้วพอเขาเอาไปวางหมอดูก็บอกว่าห้ามหันกลับไปมอง
อืม อืม
พอเขาก็ขับรถกลับ แต่พ่อเขาอะ ไม่ได้หันกลับไปมองแต่มองกระจกหลัง
มองกระจกหลัง
ครับ
แล้วเห็นอะไร
ไม่เห็นอะไรครับ
ไม่เห็นอืม แม่
แต่
ไม่เห็นอะไรนะเออ
พ่อของเพื่อนผม
อืม
ไม่ได้กลับบ้าน
อ่าฮะ
ไปบ้านเมียน้อย
อ้าว
แล้วพอก็ไปนอนบ้านเมียน้อยพอตอนเช้าปุ๊บก็กลับไปบ้านของเพื่อนผม
อืม อืม
เมียน้อยโทรมา
อืม
เอาอะไรมาทำไมมีผู้หญิงชุดดำมาเดินอยู่ในบ้าน เนี่ยอยู่บ้านไม่ได้ต้องออกมาข้างนอกรู้ไหมอะไรประมาณนี้
อ๋อเหรอ
ครับผมแล้ว แต่ตรงเนี้ยเพื่อนผมบอกว่าที่แล้วช่วงนั้นผู้หญิงคนนั้นก็หายไปเลย
อืม
แต่อยู่ดีๆอ่ะเพื่อนผมก็กลับมาเจออีกครับ
แสดงว่าพ่อไปเอากลับมาสิ
สงสัย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นพ่อก็เป็นคนไปเอากลับมาสิ
ครับ
เออ
แต่ทีนี้สุดท้ายเนี่ยเพื่อนผมเลยตัดสินใจบวชเลย
อ่าฮะ อ่า
แม่เขาบอกให้บวชไปเลย บวชไป3 วันแรกเขาก็จะมายืนที่เมรุเรียกเพื่อนผมอยู่
เหรอเรียกอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วเพื่อนได้บอกว่าเรียกยังไงคือแบบว่ามาเอมาไปกับฉันหรือว่ายังไง
ครับ ผมมายืนมองแล้วก็เหมือนแบบเหมือนจะกวักมืออะไรประมาณ
อืม อืมอืมอืม
3 วันแต่ด้วย3 วันนี้เพื่อนผมไปบวชแต่เพื่อนผมเนี่ยไม่ทำวัดตื่นสาย
อืม อ๋อเรียกว่าไม่ได้
กินข้าวเย็น
อ่าฮะอ่าฮะ
พอ3 วันปุ๊บเขาก็เลยตั้งใจอะไรนี่เขาก็หายไป
ครับ
ครับผม
อ๋อแล้วก็เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าก็ไม่ได้อยู่ ในกฎของสงฆ์อะนะ นะฮะก็แหกกฎซะทุกอย่างเลยเรียกว่าอาบัติเลยสุดท้ายพอเหมือนกับว่าคงจะมีใครเตือนหรืออะไรก็ตามแต่ก็เลยกลับมาอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็วิญญาณตนนั้นเนี่ยก็เหมือนจะรับรู้ได้ก็มีการตัดกรรมกันอะไรกัน
ครับผม
ก็หายไปเลยทุกวันนี้เพื่อนยังคงอยู่ดีมีสุข
อยู่ดีแต่ว่า เขาโดนปั๊มหัวใจมา3 รอบ
จริงเหรอ
ครับแบบเหมือนผ่านความเป็นความตายเลย
เหรอฮะโอ โอเคโอเค
ครับพี่
เฮ้ย
ผ่านไหมครับพี่
สุดยอด
ครับผม
สุดยอดมากเกียง เจ๋งมากเลย
ครับผม
นะฮะ เรื่องนี้หมดอายุไขครับ